ผมอาจจะไม่ใช่ เซลล์ที่ให้ส่วนลดและของแถมกับคุณลูกค้าได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยจะเป็นเซลล์ที่ดูแลคุณลูกค้าได้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้ครับ สวัสดีครับ ผมป๊อบอายขายวอลโว่ ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อนครับ ตอนนั้นเนี่ยป๊อปอยู่มิตซูบิชิเป็นเวลา 3 ปี ป๊อปขายรถได้ประมาณ 120 กว่าคัน ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าทั้ง 120 กว่าท่านก็ ขายรถมาตั้ง 120 คัน มันจะไม่มีปัญหาได้ไงล่ะ ซึ่งแน่นอน ปัญหาที่ว่าก็คือ ปัญหาเรื่อง Product ปัญหาเรื่อง Finance ปัญหาด้านลูกค้า และอย่างที่ 4 แน่นอนผมเนี่ยแหละตัวปัญหา ซึ่งแน่นอนว่า ทางป๊อปก็ยังติดต่อกับลูกค้าเหล่านั้นอยู่นะ ยังไงก็ ฝากด้วยครับป๊อบอายขายวอลโว่